จะบ้าตาย
ในเมื่อเราได้เพิ่มเหรียญไปแล้วและนี่คือภารกิจลดเหรียญหรือ losing coin ค่ะ พวกคุณทุกคนจะต้องออกมาข้างหน้าเพื่อรักษาเหรียญของพวกคุณเอาไว้หากพวกคุณทำไม่สำเร็จ คุณจะต้องถูกลดเหรียญทันที5เหรียญ 50,000 บาทค่ะ
เพิ่งได้มา5แล้วจะให้มาเพื่อ
เฮ้ย losing coin มันต้องเสียเหรียญอีกเหรอ
ก็มีสิทธิ์ที่จะเสีย5เหรียญแต่เราก็ต้องสู้เต็มที่ค่ะ
อุปกรณ์ครับ
อะไรอ่ะอันเนี้ย
ไส้กรอกอีสานพร้อมเตาอั้งโล่ควันฉุยมาเลยคือแบบฮะ
อุ้ยน่ากินไส้กรอกอีสานให้ทำอะไรวะ
มันเป็นไส้กรอกที่อร่อยมากร้อนกำลังดี ถ้าคุณสามารถกินทั้งหมด
ตาย
ภายใน3 นาที
โอ้ย
จะไม่ถูกลดเหรียญ
โห
มันร้อนมาก
ถ้ากินตอนนี้คือปากพองแน่นอนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
ปากพองแน่
กิน
กิน
โอ้กินไม่ได้หรอกค่ะร้อนมากโอ้ย
โอ้โห อร่อยใช่ไหมอร่อย
ครับ
ร้อน
ร้อนมากผมต้อง
เชฟแบน
กินแตงกวาเพื่อดับความร้อนเพราะมันร้อนมาก
กินไปแล้วกี่ลูก
2 ลูก
มันร้อนเชฟแบนกินไปแล้วกี่ลูก2
3
3 เอ้า
คิดอย่างเดียวคือต้องชนะให้ได้
โอ้โหเพื่อความเร้าใจหนึ่งคนที่กินได้มากที่สุดคนนั้นจะไม่โดนลดเหรียญ
มันร้อนพอเปลี่ยนกติกาเฮ้ยเอาค่ะ
เชฟบอยกลืนเลย
กลืนมันลงไปเลยจะได้จบ
เป่าก่อน ไม่เป่าเลยกินเลยโอ้โหเชฟแบนได้โล่อัศวินมาไม่กลัวเลย
skill ไม่อยากลดเหรียญ
เชฟพี่นกไปแล้ว4 ลูก เรจิโน่ยังกินไปครึ่งลูกเพราะว่าคายออกมา2 1หมดเวลากลับไปทำงานต่อเลยครับ
ฟังเนี่ยคะ
พักก่อนนะคะไส้กรอกอีสานตอนนี้คือปากพองมากค่ะ
6 8 10
คนที่กินเยอะที่สุดน่าจะชนะแค่ 1-2 ชิ้นนะครับไม่เกินครับ
คนที่กินไปเยอะที่สุดก็คือ เชฟแบน คุณไม่ถูกลดเหรียญ
ถ้าเราชนะนี่คือ 80,000 อ่ะโอ้โห
ส่วนเชฟอีน็อกจีโน่และเชฟบอยถูกลดเหรียญคนละ5เหรียญ
ฉันยังไม่ชนะอีกเหรอ
ทำไงดีอะ
เชฟบอยติดลบ3เหรียญ
ฉันพยายามขนาดนี้ยังถูกติดลบอีกเหรอ
โอนเงินให้รายการ 30,000 บาทค่ะ
เหรอ โอ้ตายทำไงอ่ะไม่มีตังค์จ่ายนะคะ
Heliconia H Group.